เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Marker ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน A Evil เอ เอ หนึ่งสองนะครับ เนี่ยครับเป็นปืนแบบนี้นะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ผมอยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับ เพราะเซิร์ฟไทยผมเล่นไม่ได้ครับ ผมจะมารีวิวกับบอทให้ดูนะครับ เพราะถ้ารีวิวกับคนมันจะ lag มากนะครับ เราก็จะไปรีวิวกับรีวิวกับบอทกันเลยนะครับ
Okay, let's go.
โอเคครับ เราไปดูตัวเกมกันเลย นี่ครับแป๊บนึงครับ
First blood.
นี่ครับ ตัวปืนก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นปืนลูกซองออโต้นะครับ ยิงรัวลูกซองรัวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปหัวกะโหลก แล้วตรงนี้ก็เป็นตัวสอนเขียนว่า killer นะครับ ก็คะแนนเต็มสิบผมให้เจ็ดนะครับ ถือว่าที่อยู่เหมือนกันนะครับ เราก็จะไปลองยิง เนี่ยมันจะยิงออกหลายลูกครับ ลูกซองนี้แรงครับ ผมแนะนำถ้าถ้าไปเล่นกับพวกยิงผีอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ ต้องมียิงพวกกับคนนะครับ มันแยกกับตัวตรงค่อยๆยิง แหลกหน่อยก็ขออภัยนะโอ้แหลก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 โอ้ยบักโอ้โอ้อันนี้มันแหลกมากเลยนะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หายแหลกเองนะแม็กจะหมดแล้วมีมีดก็ซ่าได้อ้าว <laughs> ว่าจะไปฟันเขาตายแหละ นี่เห็นอยู่
Double kill. Fire in the hole.
Invincible. Double kill. Invincible.
โอเค สำหรับการรีวิวในครั้งนี้ผมก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย